สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนค่ะ เย็นของประเทศเยอรมันนะคะ เราก็มีเมนูค่ะคือแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองนะคะ เราก็เลยจะมาตัดผักสลัดที่เราปลูกนะคะ ตอนนี้เขาก็รับประทานได้แล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นผักสลัดใบค่อนข้างที่จะโค้งๆและก็หยิกๆนะคะ รสชาติก็ค่อนข้างที่จะจืดๆนะคะ เราก็เลยจะมาตัดเขานะคะ ประมาณสักกอหรือต้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะเอาไปโปะนะคะในแฮมเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ เราจับเขานะคะ ใบเขาค่อนข้างที่จะนิ่มและกรอบมากๆเลยค่ะ ได้เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะ เราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ ว่าจะฉีกหรือว่าว่าจะเด็ดเอาทีละใบนะคะ แต่ว่าเราตัดเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าต้นที่กำลังขึ้นมาใหม่ เขาจะได้มีพื้นที่ให้แตกกอได้เยอะกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเราปลูกผักผสมผสานกันค่ะ ที่เห็นนะคะที่ตัดใบอยู่ ก็จะเป็นใบของต้นโคลาบินะคะ สีม่วงนั่นเองค่ะ โคลาบิเขาก็จะมีสองสายพันธุ์นะคะ มีสีเขียวแล้วก็สีม่วงค่ะ แต่ปีนี้นะคะเราลองปลูกสีม่วงดูค่ะ สามารถเอาไปทำต้มจืดได้นะคะ หรือว่าเอาไปตำส้มตำมะละกอก็ได้ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เราก็ได้ผักสลัดมาแล้วค่ะ ต้นหนึ่งนะคะ ผักสลัดเป็นผักสลัดที่เราปลูกเองปลอดสารพิษค่ะ ดินเราก็ซื้อมาจากช็อปนะคะ เดี๋ยวก็มีปุ๋ยมูลม้าจากเพื่อนบ้านค่ะ ที่นี่ก็จะมีปุ๋ยมูลม้านะคะ แล้วก็ปุ๋ยมูลวัวนมนะคะต่างๆ แต่เราอยู่ใกล้เพื่อนบ้านที่เขาเลี้ยงม้าค่ะ เขาทำความสะอาดคอกม้าทุกสองอาทิตย์นะคะ เขาก็ให้มูลม้าเรามาฟรีๆเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ ผักสลัดของเราก็สวยมากๆเลยค่ะ น่ารับประทานไหมคะเพื่อนๆคะ ผักสลัดปลอดสารพิษค่ะ พอเราตัดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาแกะใบที่เขาไม่สวยออกนะคะ หรือใบที่เขาอยู่ติดกับพื้นดินที่มีแมลงแกะกัดกินนะคะ เราก็จะมาเด็ดใบของเขาออกค่ะ เดี๋ยวก็จะนำไปล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ วันนี้เราก็ใช้ตะกร้านะคะ หรือว่าเอาตะกร้านะคะมาตัดผักหลังที่เราไปเล็มเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ลูกเล็กๆที่เหลือพอได้รับประทานค่ะ ตอนนี้สตรอเบอรี่ของเราก็เริ่มวายหรือเริ่มหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะผักสลัดของเรานะคะ ได้ทานแล้วค่ะกำหนึ่ง นำไปล้างน้ำทำความสะอาดค่ะ ลากันไปกับคลิปสวยๆกับตะกร้าผักสวยๆนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเลยนะคะ วันนี้ไม่มีแสงแดดเลยค่ะ บ๊ายบายจริงๆแล้วค่ะ